สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการติดตั้งพวก USB WEBCAM นะครับ ใน ตัว smartnetcom T800 นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใช้ตัว WEBCAM นะครับกับตัว T800 เนี่ย ก่อนอื่นเลยเครื่อง host เนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของ Hyper-V หรือพวก Virtual Machine นะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนเราจะมาติดตั้งนะครับ เราต้องมีตัวกล้องก่อนนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะต้องรองรับนะครับพวก UVC นะครับหมายถึงสเปคของตัวกล้องนะครับก่อนเลือกซื้อก็ต้องดูให้ดีนะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะครับในการ ติดตั้งนะครับ ให้ เปิดบล็อกขึ้นมานะครับ เปิดบล็อกตัว T800 ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เข้าไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ System นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว Advanced นะครับ หลังจากเข้า Advanced แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ Enable Virtual Sound Card นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำการ Reboot กล่องหนึ่งครั้งนะครับ เข้ามาที่ Operation นะครับ แล้วก็ Restart ครับ กด Confirm นะครับ กล่องทีนี้กล่องก็จะทำการ Restart นะครับ หลังจาก restart กล่องเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ตัว VM ของเรานะครับ ทีนี้โปรแกรมที่ต้องใช้นะครับ มันจะชื่อว่าโปรแกรม ตัวนี้นะครับ Virtual Device นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์มันออกมานะครับ พอแตกไฟล์มันออกมาแล้วเนี่ย พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอโปรแกรมตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราแตกไฟล์ที่มีชื่อว่า vdevice นะครับ ตัวนี้ แตกไฟล์ได้เลยนะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเจอกับตัว Setup ตัวหนึ่งนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Run as Administrator นะครับ กด Run ได้เลยนะครับ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าติดตั้งนะครับ กด Install เลยครับ โอเค ตรงนี้นะครับ มันก็จะ install ไปเรื่อยนะครับ ก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากด next นะครับ แล้วก็ install ต่อไปได้เลยครับ โอเคพอ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ restart เครื่อง VM ของเรานะครับ โอเคเมื่อเราลงโปรแกรมแล้วก็ restart เครื่อง VM เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ตัวกล่อง T800 แล้วก็ Connect เข้าตามปกติเลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราสามารถเสียบตัวเว็บแคมของเราเนี่ยเข้าตัว บล็อก T800 ได้เลยนะครับ หลังจากที่เสียบกล้องเสร็จแล้วนะครับให้กลับมาที่ตัว Virtual Device ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Run as Administrator นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ตัวเมนู Option ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊ก Preview นะครับ มันก็จะแสดง ตัวอย่างนะครับ กล้องเว็บแคมของเรา ว่าตอนนี้มันทำงานได้แล้วนะครับ และนี่ก็คือ ขั้นตอนนะครับในการติดตั้งตัวเว็บแคมนะครับสำหรับเจ้าตัวบล็อก T800 นะครับ